สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ป๊าด น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ฝนตกแดด
น้ำท่วมนา
น้ำท่วมนาเลยพี่น้อง ฝนตกแดดเลยพี่น้อง โอ้ย ชาวนาก็ดีใจ โอ้ ป๊าด พี่น้อง น้ำเต็มเลย โต น้ำท่วมนาบ่ลุง
น้ำท่วมนาแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำท่วมนาพี่น้อง โอ้ย ไหลไปทั่วทีปทั่วแดนละบาดนี่ ทางนั้นมันไปบ่ได้เนาะลุงเนาะ มันสิไหลกลับคืนเลย จูบน้ำจากหนองใหญ่พี่น้อง สิล้างบางน้ำ แบบบ่ให้เหลือแม้แต่หยดเดียว คันเฮ็ดได้ สิเอาลงหนองนี่บ่ลุง
ครับ เอาลงแถวนี้แหละ
โดย
จะมาไหมนี่
ไปแล้ว คันขุดเลิกแฮง ขุดได้บ่
ไม่ซ้ำดูก่อน
ให้มันไหลไปนำเนาะ มันก็อ่อนไปนำ เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้อง มันสิมีปลาบ่หนองใหญ่เฮา พัดแต่เป็นหนองมานี่บ่ได้จูบกินปลาจักเทื่อ เป็นเวลาประมาณ 5-6 ปีแล้วพี่น้อง ก่อนเขยหล่ามาบ่ลุง
ครับ
ก่อนผมมาเหิงอยู่
ประมาณปี 2 ปีมั้ง
ประมาณปี 2 ปีพี่น้อง
2-3 ปีแล้ว เพราะตอนนั้นเขากำลังลอกขุดใหม่ๆอยู่
โดยประมาณปีเนาะ
ครับ
ก็รวมแล้วก็จากมื้อนั้นมามื้อนี้ก็ 5-6 ปี เดี๋ยวไปลุ้นสิมีปลาบ่ ปีนี้เฮาสิจูบจนแห้งหมดเลย น้ำมันขุ่น สิล้างบางหนองให้มันน้ำใส ถ้ามันสิใสให้เนาะ ดินมันแข็ง <laughs> ขุดก็บ่อยากลง
ไม่ได้เลย
ทรายเฮาบ่ฮอดพี่น้อง ก็แม่นทรายเฮาฮอดเฮาก็สิเอาไปพุ้น อันนี้ทรายเฮาบ่ฮอด ใส่สองเครื่องแล้วก็ทรายก็บ่ฮอด ก็เลยได้สองไฮ่ สองไฮ่ก็ล้นเลย ย่านแต่ปลาแล้วสิขึ้นมาตามนี่
ปลาจะกินน้ำใหม่บ่
โดย น้ำหลาก ได้เรื่องบ่ลุง
ได้เร็ว ได้เรื่องแล้ว
<laughs> ได้เรื่องหรือได้เหงื่อ นั่นเฮ็ดน้ำเลยเริ่มบ้อนเลยลุง แต่กี้เงียบเฮ็ดน้ำมาเลยเริ่มบ้อนเลย
เริ่มป้อนแล้วบ่
โดย มันถือกินน้ำ เดี๋ยวจังไปเบิ่งอยู่กับน้องพี่น้อง น้ำเฮาสิซ้ำใด เว้าเลยก็จูบน้ำทิ่มพี่น้องเอ้ย วานนี้ก็จูบลงไปใส่ให้น้องประดำ แล้วก็จูบไปใส่ผู้ น้องกกกัน ก็ไผ่น้อยผู้ก็มันเต็มแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เลยตั้งใจสิจูบทิ่มเลย ก็เลยจูบมาใส่ให้หน้าให้มัน พอมีอัน น้ำให้หญ้าเกิดให้งัวให้ควายให้แบะได้กิน พอมีหญ้านะพี่น้องอันนี้ แต่ว่ามันล้นมาหลายก็เลยเป่งลงหนองนำ คันมันแห้งนี่บ่มีน้ำ จูบใส่ได้บาดนี่ เพราะว่ามื้อนี้น่าสิแห้งหมดเฮาจูบมานี่ โอ้หลายมื้อเลยพี่น้องจูบมาเรื่อยๆมื้อ 3-4 มื้อจูบ 4-5 มื้อจูบ แต่อันนี้เร่งมาเลย2มื้อวานมื้อซืนนี่ก็จูบ มื้อวานนี่2เครื่องมื้อนี้ก็2เครื่องของประดำพร้อม น้ำก็เลยสิ บกไวแน่เนาะ บาดนี้มีแต่ลงอย่างเดียวเลยลุงเอ๋ย งามเลยบาดนี้ ตัดกำลังแล้ว ขนาดไล่บ่เฮิงยังลงบ่พอเท่าไรเนาะลุงเนาะ ทั้งพื้นยังขาวจั๊วะเลย เพื่อสิอิ่มบ่แม่นของคอย พี่น้องไปส่องเบิ่งอยู่พุ แห้งส่ำใดเลย แม่นปลา เต็มอยู่บ่จักหรือจังใด
วันนั้นปลาชนิดมันยังไม่นั่นอีกนะนี่ยังไม่ลงเลย
ยังลง
เปียกขนาดนี้มันยังไม่ลงเลย
ขนาดอยู่พื้นนะเนาะ ยังแห้งกันย้อนว่าฝนตกเนาะคันบ่ตกแห้งลีลอบ่มีน้ำเด้อ มันนั่นยังขาวเฉย
ไม่เข้าที่ไหนที่ต้นนาเนี่ย
พอหญ้าเกิดน้อยนึงนั่นแหละ พอแบ้ได้กิน งัวได้เล็ม ควายได้เล็ม บ่คักบ่ลุง อยากให้มันไหลแบบแฮงๆเลยบ่ จัดไปลุงเอ้ย มันคันแข้วเนาะ ไหลช้าเนาะ ย่างไปเบิ่งก่อนเด้อลุง ดูก่อนว่าลงส่ำใดแหละ แห้งแล้วบ่หรือแนวใด ใครแต่ตันไว้นี่เนาะ ให้มันไหลไปเลย ไปส่องเบิ่ง นี่แหละ เฮาจูบใส่สองสายนี่แหละ สองเครื่อง เครื่องประดำพร้อมนะ สายหนึ่งก็ไฮ่นั่น สายหนึ่งก็ไฮ่นี่ เบิ่ง เขยหล่าสิลองเหยียบเบิ่งมันหลุบอยู่บ่ โอ้ แข็งโป๊ก แข็งโป๊กเลยพี่น้องเอ้ย น้ำ ดินแข็งขนาด เด้ เขตน้ำที่เฮาใช้เวลาจูบไป 3 มื้อนะพี่น้อง ก็นี่บกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลือน้อยหนึ่ง น่าสิประมาณชั่วโมงหนึ่ง น่าสิเกลี้ยง โอ้ บ่มีปลาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ คือบ่เห็นลอย ปล่อยปลา 5-6 ปี บ่มีฮอดปลา ปลาเฮาบ่ลอยบ่หยังซ้ำพี่น้อง โอ้ย หลุบพี่น้องเอ้ย บ่มีปลา ปล่อยปลาอยู่คู่ปีคู่ปี มาจูบหา คันมีมันต้องลอยแหละเนาะ น้ำยังเหลือน้อยเดียว อันนี้เงียบกริบเลย บ่คือบ่หยังเลย ลุบลุบลุบพี่น้องเอ้ย มันต้องหาเอาบัวเอาหยังมาปลูกเนาะ ปลามันจั่งอยู่บ่ หรือแนวใด มันคือบ่มีพี่น้องเอ้ยนะ ลอยอยู่กับมันบ่หลายนะ ตัวเดียว ตัวหนึ่งสองตัว โอ้โห แนวนี้ก็มี ปลาบ่ได้จูบจักเทื่อก็ได้ น้ำบ่ได้จูบจักเทื่อก็บ่มีปลา มันเห็นลอยอยู่ตัวหนึ่งนะ แต่ว่าน่าสิใหญ่อยู่ เป็นคลื่นไปเลย ความกว้างของหนอง พุ้ บัดถ้าปลาเพราะว่าบ่มีเนาะ เสียหายซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งบัดน้ำแห้งพี่น้องสิมีปลาหรือบ่มีเนาะ แต่คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกๆ ท่าน ทุกๆ คนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี